10ไหลน้อยทุกคนถ้า10ไหลเยอะๆนี่เอาเรื่องเลยนะครับไปต่อทุกคนไปต่อโอ้โหยังไม่มีอะไรมาเลยนะบาหลีนี่จะเงียบสงัดเลยทุกคนบาหลีเงียบมาก <laughs> กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านคลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปโปรดใช้จักรยานในการรับชม <laughs> กราบสวัสดีญาติสนิทมิตรสหายมิตรรักแฟนเพลงและผู้มีใจรักในการลงทุนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่กล้วยอีกเช่นเคยขอต้อนรับสู่บาหลีเวเคชั่นนั่นเองนะครับหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามของบาหลีเอาละเขาบอกว่าการพักผ่อนครั้งนี้เนี่ยเขาจะแจกเงินกันนะไม่รู้ว่าจริงยังไงไม่รู้ไปดูกันเลยอยู่กับพี่กล้วยนะครับเอาใจสายทุนน้อยเหมือนเดิมทุกๆ ครั้งเลยนะครับวันนี้เอาทุนมาทั้งหมด 1,000 บาทจะ bet ให้ดูใน bet 5 บาทนะทุกคนว่าจะได้ไม่ได้นะจะพักผ่อนจริงไม่ได้พักผ่อนจริงไม่รู้ละหาเงินพักผ่อนก็ต้องเกมนี้มาคิวมาก่อนเลย3 บาทนะครับไม้แรกสวยงามครับไปต่อเลยเพื่อไม่เสียเวลา10มาอีกแล้วได้ไป2 บาททุกคน bet 5 บาทนะโอเคไปต่อไปต่อเรื่อยๆนะเอาเข้า free game หรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่ได้เข้า free game หรอกแต่มันไหลนะอุ้ยไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ยเปลี่ยนเป็นวายแบบนี้ไม่ให้โอ้โหน่าจะให้นะสวยอยู่เด้อสวยอยู่เด้อแต่ไม่ให้นะครับผมเอาไปต่อไปต่อ3ต้นเอา K มาแล้วจังหวะไหลไหลเลยนะไหลแล้วไหล K มาแล้ว K 7คูณ3เท่านั้นนะ K 7คูณ3ได้มา21 บาทครับไปต่อเนื่องเครื่องไม่ร้อนเร็วแพ็คกระเป๋ามาเร็วแพ็คกระเป๋าไปต่อเที่ยวบาหลีกันทุกคนเที่ยวบาหลีครั้งนี้เราต้องได้เงินไปเที่ยวนะให้มันเยอะๆหน่อยโอ้โหไม่ให้เลยไม่ให้เลยบาหลีไม่ให้เลยเว้ยให้พี่กล้วยหน่อยพี่กล้วยขอร้องพี่กล้วยขอร้องโอ้โหกระเป๋ามา4ใบเอา10มาเยอะแต่แม่งไม่ไหลนะไม่มีช่อง3นะต้องได้เกิน5ตัวทุกคนนี่ถ้ามันได้เกิน5ตัวจะไปงี้ประตูสู่บาหลีเปิดมาแล้ว15 บาททุกคนไปต่อครับมะพร้าวมามะพร้าวมาเอ้ามะพร้าวเท่าไหร่วะกี่ลูกไม่รู้นะคูณ3ไปก่อนเอ้าโอเคได้มา40 บาทมะพร้าวแค่นี้ได้มา40 บาทเอาอยู่ไปต่อครับไปต่อเนื่องเครื่องไม่ร้อนมาแล้วขึ้นเครื่องไปคิวมาคิวมาแบบนี้คิว8ตัวคูณ3เข้าไปโอเคได้น้อยแต่ก็ยังได้อยู่นะสำหรับคิวนะครับผม เอาคิวมาต่อก็ไม่เป็นไรอะไรมากูเอาหมดอะจังหวะนี้เอาได้มา6 บาทนะไปต่อครับไปต่อเรื่อยๆมันช้าเหลือเกินเอาคิว K มาแล้วไม่ใช่คิว K มาก่อนเอา K มาได้ไป16 บาทขออนุญาตเพิ่ม bet แล้วกัน bet 10 บาทแน่นอนจังหวะนี้ bet 10 บาทต้องมานะครับผมเพื่ออรรถรสนะมาแล้วมาแล้ว10มาก่อนโอ้โห10ได้น้อยนะได้มา12 บาทนะ10ไหลน้อยทุกคนถ้า10ไหลเยอะๆนี่เอาเรื่องเลยนะครับไปต่อทุกคนไปต่อโอ้โหยังไม่มีอะไรมาเลยนะบาหลีนี่จะเงียบสงัดเลยทุกคนบาหลีเงียบมากเงียบมากๆเลยไม่มีอะไรมาโอ้โหไม่มีเลย bet 10 บาทปุ๊บไม่มีเอามาแล้ว10มาก่อนได้ free spin ด้วยจะเข้าฟรีโอ้โหไม่มี free spin เว้ยได้มา14 บาททุกคนยังไปต่อนะยังไม่ท้ออย่าเพิ่งท้อทุกคนต้องมีความพยายามได้มาอีก5 บาทไปต่อไปต่อเนื่องมีความพยายามเอา free spin มาหรือเปล่า free spin มาหรือเปล่าความพยายามมาแล้ว free spin มาแล้วทุกคน free spin มาแล้วความพยายามของพี่กล้วยสำลิดผลเรียบร้อยชนะรางวัลการหมุนฟรี8นะครับได้ตั๋วไปบินไปบาหลีแบบฟรีๆเลยนะครับเอาเรื่องแล้วเอาเรื่องแล้วจังหวะนี้นะให้มันได้เยอะๆก่อนนะครับผมวันนี้ตั้งงบแค่เอากำไรแค่500พอละวันนี้เอ้าผู้หญิงแบบนี้มาสวยงามเลยผู้หญิงแบบนี้มาเหลือแค่ไหลโอ้โห free spin มาแทนนะโอ้ถ้าผู้หญิงแบบนี้ถือสเก็ตไม่ใช่ถือสเก็ตดิถือ surf มาแบบนี้นะได้เยอะมากๆเลยนะครับได้มา72นะทุกคนไปต่อเนื่องครับเหลืออีก6หมุนไปต่อเนื่องโอ้หมวกไม่มานะหมวกกับแว่นกันแดดไม่มานะจะไปนั่งชายหาดสวยๆซะหน่อยนะครับโอ้ไม่มีอะไรมาเลยนะครับเหลือ4หมุนทุกคนไปต่อมะพร้าวมาไหมห มะพร้าวมาแล้วมะพร้าวก็ได้อยู่นะกำลังกระหายพอดีเลยมะพร้าวมา9ลูกครับผมคูณ5เข้าไปแล้วนะครับเอามะพร้าว11คูณ6เข้ามาแล้วโอเคโอ้มะพร้าวอีกนิดเดียวนั้นมะพร้าวไม่มานะไม่เป็นไรได้เยอะอยู่นะครับดอกนี้ได้ไป198บาททุกคนเอาได้ฟรีหรือเปล่าโอ้ฟรีไม่มานะฟรีไม่มาเหลืออีก2หมุนทุกคนเหลืออีก2หมุนมา3โอ้โหไม่มีอะไรมาเหลือ1หมุนทุกคน1หมุนมาไหมใส่หมวกเรียบร้อยใส่หมวกพร้อมออกทะยานไปแล้วโอ้โหใส่หมวกพร้อมออกทะยานไปแล้วหมวกมาอีกนะทุกคนหมวก9แล้วคูณ8กูไม่ร้อนแล้วเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยได้ตั๋วอีกตั๋วมาตั๋วมาเพิ่มไหมตั๋วไม่มานะโอเค รางวัลเงินก้อนโตไปก่อนเลยนะครับ243 บาทเหลือหมุนสุดท้ายมาเลยหมุนสุดท้ายให้เยอะๆหน่อยนะขอร้องมะพร้าวไหมมะพร้าวยังมาอยู่มะพร้าวมาเยอะอยู่นะมะพร้าว8ลูกคูณ10เอาแล้วมะพร้าว11ลูกคูณ11นะครับมะพร้าว13ลูกคูณ12ทุกคนเอาแล้วมะพร้าวเต็มหน้าจอดูดิมะพร้าวมาโคตรเยอะเลยนะมะพร้าวมาโคตรเยอะหมดแล้วครับมะพร้าว17ลูกคูณ13ทุกคนเงินรางวัลก้อนโตแน่นอนนะเงินรางวัลก้อนโตแน่นอนเลยนะครับเงินรางวัลเมกะเข้าไปแล้วทุกคนเงินรางวัลเมกะเข้าไปแล้วนะโอ้โหหายใจหายคอไม่ค่อยสะดวกเลยนะครับเงินรางวัล super mega เข้าไปแล้วนะครับผมรู้เรื่องรู้เรื่องเลยนะรู้เรื่องเลยนะสำหรับดอกนี้นะครับเอาละเงินรางวัล super mega ทั้งหมด663 บาทเลยนะครับเอาละสรุปทริปการเที่ยวบาหลีของผมวันนี้เท่าไหร่มาดูกันนะครับเงินรางวัลรวมมาแล้ว 1,176 บาทว้าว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 รับรางวัลไปเลยสำหรับการพักร้อนที่บาหลีครั้งนี้นะครับสรุปนิดนึงผมเอาทุนมาทั้งหมด 1,000 บาทนะครับเล่นได้มาทั้งหมด 1,000 กับ51 บาททุกคนสำหรับวันนี้พี่กล้วยขอถือกระเป๋าไปท่องเที่ยวก่อนเลยนะครับ bye bye จุ๊บจุ๊บ bye bye จุ๊บจุ๊บ